ใส่มอง 5 เซ็นในทางมองเก่าที่บ่ได้ใส่โดนแล้ว สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องรักษ์อีสาน เดี๋ยวมื้อนี้ผมกับพ่อสิพาพี่น้องไปใส่มองครับ นี่เป็นการใส่มองในรอบ 2-3 เดือนเลยครับ ทางมองที่เคยไปถางไว้ก็มีแต่คนในหมู่บ้านมาใส่ ครั้งนี้พ่อผมเลือกใส่เป็นมอง 5 เซ็น ใส่ทั้งเบิดสามตอนครับ หลังจากไล่มองเสร็จแล้ว ก็เอามองที่เตรียมไว้ลงเรือ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้เลย ก็คือหลักมองครับ อุปกรณ์พร้อมแล้วก็ขึ้นเรือ เตรียมลงหมายใส่มองมื้อนี้ครับ นี่คือหมายที่เฮาสิใส่มอง มีมองสามตอน ตอนแรกสิใส่ไว้เป็นแปนก่อน หลักมองหลักแรกถืกปักลงดิน จุดนี้น้ำบ่ลึกประมาณเมตรหนึ่ง พอดีกับความลึกของมองครับ ตีนมองสิถึงพื้นพอดี แก้เชือกที่มัดไว้ออก เอามาคล้องใส่เสาที่เตรียมไว้ แค่ม้วนๆใส่ก็พอ บ่ต้องแน่นหนา เวลากู้มองสิได้กู้ง่ายๆ การใส่มองเป็นงานถนัดของพ่อผมเลยครับ มักใส่มองเป็นชีวิตจิตใจ ส่วนได้หรือบ่ได้นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ก่อนใส่มองหาปลามาขาย รายได้มื้อละ 300-400 นี่คือสบายๆแล้วครับ แต่ทุกมื้อนี้ปลาค่อนข้างสิหายาก ไทบ้านจ่มเป็นเสียงเดียวกันครับ ว่าปลาบ่ค่อยถืกมอง หนองน้ำนี่แต่ก่อนมีฮอดปลาเสี่ยมเด้ครับ ทุกมื้อนี้สูญพันธุ์ไปแล้ว บ่มีไผเห็นเลย ใส่มองเสร็จแล้วก็กลับไปพักผ่อน มื้ออื่นสิได้ออกมายามแต่เช้าครับ ยามไปนำกู้ไปนำ เฮาสิได้มีมองเก็บไว้ใส่โดนๆ บ่ต้องซื้อดู๋ๆให้เปลืองเงินครับ ยามมาตั้งไกลเพิ่งพ้อปลาตัวแรก เป็นปลานิลน้อยครับ ขึ้นมองตอนใหม่ยามมาอีกไกล พ้อปลาตัวที่สอง ตัวนี้เป็นปลาเข็งครับ ปลาห่างคักอีหลีครับ โดนๆพ้อเทื่อหนึ่ง นี่ขนาดใส่มอง 5 เซ็นเด้นี่ครับ ถ้าเอาบัก 7-8 เซ็นมาลง ผมว่าแฮ่งสิเงียบกว่านี้ ยามมาอีกบ่ไกลกันก็พ้อปลาตัวที่สาม ตัวนี้เป็นปลาขาว นี่เป็นจุดหัวโค้ง ก่อนเฮาสิเลี้ยวเข้าทางมองที่เคยถางไว้ ในช่วงตอนน้ำขึ้นครับ ไทบ้านแต่ละคนสิมีทางมองเป็นของไผของมัน แต่ถ้ามื้อนั้นทางมองว่างก็สามารถใช้ของกันได้ วิธีถางก็บ่ยาก ใช้เคียวเกี่ยวข้าว ต่อใส่กับไม้ยาวๆ จุ่มเคียวลงน้ำดึงถกคือเฮาเกี่ยวข้าว ก็สิได้ทางมองแบบนี้แหละครับ สุดเส้นทางของมองตอนสุดท้าย ดึงหลักมองขึ้นมาเก็บไว้ใช้ครั้งหน้า จัดระเบียบมองให้ดีเพื่อบ่ให้ยุ่งกัน มัดมองเสร็จแล้วก็ล้างทำความสะอาด ม้วนเก็บใส่เรือไว้ ไผที่เบิ่งมาถึงตรงนี้แล้ว ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป หรืออยากเบิ่งคลิปอิหยัง ถ้าบ่เกินความสามารถผมกับพ่อสิเฮ็ดให้เบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ